สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมพิธีงานแต่งของน้องสาวกันนะคะ อยู่บ้านโคกน้ำเกี้ยงค่ะเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
เอาไปทำเรื่องสะดวก วันนี้วันเวลา ที่ว่าให้เป็นการเรียนการทำ
เจ้าสาวสวยมากๆเลยนะคะ เจ้าบ่าวก็หล่อค่ะ อ่ะเออสัมภาษณ์คนหล่อดีกว่า อันนี้ก็เรียกพิธีอะไรคะ
พิธีพราหมณ์ค่ะ
โอ้โห อันนี้คือเพื่อนเจ้าบ่าวยังหล่อ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุสาธุสังเกกาเมตุเป สิริภะวะเตจันตริเกมหาเน ทีเทระเทจกาเมตลุวนาคาเนเสหะปทุมมิเขเต
พี่กิฟสวยมากอันนี้
ภมาเจยันตุเทวาจรัตถ
เออ
วริสเมยขะคันทปนากา ทิทันตาสันติเกยมุนิวารวัจนังสัทธโวเมสุนันโต ธรรมสวนาการโรอายังพ่อแม่แจ้งเฮือน ถึงปีเยือนฝนห้อยห้องทำถึงวันที่แปดคำในเจ้าอยู่จำศีลที่สิบห้าคำในเจ้าอยู่จำศีลถึงวันสิบห้าคำในเจ้ายินดีตักบาตรจะได้ขาดตั้งศีล เจจยาควรอยู่จะมาอยู่สู่ลีลาควรตามเลย เมื่อเห็นเป็นเมื่อเห็นเป็นเมื่อผีเมื่อเป็นเมื่อเฒ่าผู้เฒ่าเกิดเป็นสาวก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้คอยทานในแจ้งเฮือนก็ว่าแม่นมือนี้ท่านเป็นมาให้คนเทียมอยู่เทียมคนแจ้ง อย่าไปแห้งเกิดฟ้าอย่าประมาทปีนาโตอย่าไปโสต้มเตาพอเห็นแม่ ถ้าเห็นเฒ่าเห็นแก่จะคอยนางฟ้าใสอย่าทำไรคอยหนีคอยหา อย่าไป พี่น้องนำหัว น้ำน้องของของลูกสะใภ้ ตัวที่ใดลูกชายเป็นนายแดงจะเขียนแก่ขอนจะมาหอแล้วจงให้อยู่สบายดีมีสุขใจและเศร้าตามต่อเอาหาพันพระภาษา จันโทปนาโตยถามณิโชติระโตยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมา คนรับของที่เราพระราชา ที่
แขนอยู่นี่ก็คือพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าอีหลีเด้ พ่อเฒ่าเป็นพ่อของอันคุณน้องกิฟนี่ล่ะค่ะเป็นพ่อ จ้า อันนี้แม่เฒ่า ป้าถูกให้ทุนลูกหลายเนาะพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่า ให้ทุนลูก พ่อเฒ่าสมเป็นล้านกี่เนาะ
โอ้กูอยู่ไกลกับมาตัวนี้แหม่
แม่เฒ่าเด้
ถ้าส่งข่าวมาแน่นอน
อ เฮาเพิ่นมาอยู่นำเพิ่นเฮาก็มาเป็นเขยเพิ่นเนาะเฮาก็ให้ ดูแลเพิ่น อันนี้แม่นก็แม่นพ่อเฒ่าใหญ่
โอ้ยโทษจ้ะ
นะ
มีอยู่สามอย่าง ได้มาสามอย่าง ประหยัดประหยัด
เอาผูกให้หลานสาวเหรอ เอาเอาเอาไปเอา เอาไป ผูกเอาหลานเจ้าของมันมีแต่คนว่าอยากได้ได้กินมันเป็นยังไง ได้หลานเคยเหรอได้หลานเคยเหรอเราก็ผูกเอาหลานเจ้าของ
ใจให้มันเป็นประมาณนี่ลูกนี่บัดนี้ ลูก
อันนี้กับพ่อเฒ่าเด้อ อันนี้กับแม่เฒ่า พี่น้องทางบ้านกลางเหนือ อันนี้กับพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าป้าแข่งขาหมู อันนี้กับ ดอล่อพ่อเฒ่าดอล่อ ดาล่า ตระกูลกกตระกูลเข้าของพ่อใหญ่สุบิน เป็นน้อง เป็นหลานเป็นหลานพ่อใหญ่บิน โอ้ให้หลานสาวนั่นนะโอ้ยนี่แม่เอาเอา โอ้ยเราเอาแต่หลานเคยไว้ล่ะ หลานสาวเจ้าของมันว่าเอามันเป็นยังไงก็ซุปผู้เฒ่านี่เนาะได้ค่าดองเลยไปโกงเอาแต่ผู้เอาค่าดองมาเนาะ เอาอยู่ดีไม่แห้งอันนี้กับแม่เฒ่าแม่เฒ่าใหญ่ได้ดิ อันนี้ล่ะกับแม่เฒ่าใหญ่ เห็นอยู่วันทางที่วันทางกับโอ้ยแม่เฒ่ากูตัวนี้เด้อ ล่ะเลย ตี อันนี้กับแม่เฒ่าแม่เฒ่านี้อันนี้แม่เฒ่านี้ เป็น ลูกเป็นเป็นแม่นี้อันนี้แม่เฒ่านิดนะ อันนี้แม่เฒ่าเดิมได้ป่ะเนี่ย อันนี้แม่เฒ่าเดิมก็ต้องแนะนำเจ้าสาวจากจะแนะนำเจ้าบ่าว อันนี้แม่เดิมแม่เฒ่าเดิม เห็นอยู่หัวทางหัวที่หัวทางอ่ะขอเงินเท่าโลด แม่เดิมเล่าเอิญเงินดอกแม่เฒ่าเดิม เห็นอยู่หัวที่หัวทางขอเงินให้แม่โลด อันนี้กับแม่เฒ่าใหญ่คือกันเด้อของตระกูลดาราเนี่ย
ขอบคุณ พวกป้าได้อาสอกกระใส
อันนี้ก็สิบ่พ่อหูจักอยู่ว่าเนาะแม่ว่านเนาะ อันนี้แม่เฒ่าว่าใหญ่ปานใดดอกมันต้องไป เออ
อันนี้เป็นบรรยากาศภายนอกนะคะ
ตี เนี่ย
แขกมาร่วมงานก็รับประทานอาหารกันจ้า
ยืนซื้อกับพ่อเฮ็ดไว้ล่ะ ออกมาพ่อให้เขานั่งแน่ อันนี้กับแม่เฒ่าเด้อปลัดเพิ่นเป็นปลัดอบต ใกล้สิเกษียณแล้วล่ะ ใกล้สิได้เป็นอัน
อะไรล่ะ ฮะ
อันนี้แม่เฒ่าใหญ่อีหลีแม่เฒ่าใหญ่อีหลี แม่เฒ่าใหญ่ หน้าที่แม่ใหญ่บัวหลานสาว เดือนเดือนดาราบ่ฝากมากว่าเรื่องแล้วว่า โอ้ยดาราก็มีสรพงษ์เนาะอันนี้ก็แม่น แม่นา หน้าบอล โอ้ย อันนี้แม่แม่ป้าสิ โอ้ยกับผู้งามเนาะก็เลยว่าแล้วก็เป็นคุณนายเนาะคุณนายทางทหารเนาะ คุณนายบอล
<laughs> สุครับด้วยนะ
อันนี้กับพ่อลุง พ่อลุงบูพ่อลุงบู เออแล้วเป็นนายทหารแล้วเป็น นายร้อยอันนี้กับคุณนายนายร้อย อันนี้กับลูกนายร้อยสมมติมันดื้อเหรอ เอ้าก็ท่านได้ป้อนไข่สิ เอ้ายังไม่ได้กินละไข่บัดนี้ พูดแล้วสิเอ้ย นี่ล่ะเขาว่าการแต่งงานนี่ เป็นยังสิได้เริ่มพูดตั้งตอนได้กินไข่ทีละเริ่มแค้นแล้วเริ่มแค้นได้กินไข่ทีละก็ไปแค้นนักก็นี่อีก ผู้ใดสิใจใสนี่ บัดนี้เบิดไป ผูกแขนเคยเบิดไปค่ะเบิดไป สิปิดเด้สิปิดแล้วเด้